สนับสนุนโดย AIS วัสดุก่อสร้าง SCG สิงห์คอร์ปอเรชั่น
จะอดหรืออิ่ม เราจะยิ้มให้กันอายให้คำยืนยัน ตั้งแต่วันเราสองครองใจ
นี่อย่าทิ้งพี่นะอย่าทิ้งพี่นะเราก็เดินไปด้วยกัน
ชีวิตรายวัน
นั่นคือพี่ทองคำพูด
เดินไปด้วยใช่
ว่าอย่าทิ้งพี่
เราก็จำคำนี้แล้วก็สงสารเขามากรักเขามาก
พบหน้า ก็ขอให้ได้ยินเสียงบ่ได้มานั่งเคียงขอเพียงให้อายโทร มา
และช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย AIS นะครับมาถามความรู้สึกของแขกรับเชิญของเรากันบ้างนะครับเป็นยังไงบ้างครับน้องโหนครับเมื่อกี้ได้ฟังทั้งเรื่องราวแล้วก็ น้ำเสียงของพี่นีแล้วเป็นยังไงบ้าง
พี่นีเนี่ยเป็นคนร้องเพลงก็ดูมีความสุขดูไม่เห็นมีชีวิตเครียดอะไรเลย
ครับ ครับ
ดูพี่นีแล้วเนี่ยผมยิ้มตามผมยิ้มในสิ่งที่พี่นีเล่าออกมาทางสายตาทางความรู้สึกเนี่ยครับผมมีความสุขผมดูแล้วผมยิ้มเลยนะครับก็อยากให้พี่นีเป็นกำลังใจพี่นีด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับน้องโหนครับ ครับ ไปที่น้องรถเมย์ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าชีวิตคู่พี่นีเป็นตัวอย่างที่ดีมากค่ะ คือพี่มีความรักที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ ไม่ว่า วันหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้น พี่มีคำว่าให้อภัย พี่มีคำว่า ยอมรับได้แล้วเราจะสู้ไปด้วยกัน อีกอย่างส่งลูกเรียนให้จบนะพี่นีนะ
ค่ะ
คือเขาก็จะเป็นกำลังสำคัญในการดูแลพี่ทั้งสองคนในวันข้างหน้าด้วย แล้วลูกพี่ดูแล้วกตัญญูกับพี่มากค่ะ ขอให้ความรักที่พี่มีให้ทุกๆคน ส่งผลให้ชีวิตพี่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
ครับขอบคุณมากครับน้องเมย์ครับ มาที่พี่ยิ่งยงครับ
รู้ไหมว่าเสียงดีมาก
ค่ะขอบคุณค่ะ
เสียงดีแก้วเสียงดีมากๆร้องยากครับเพลงนี้ร้องยากมากๆเลย
ค่ะขอบคุณ
เพราะฉะนั้นผมชอบในเรื่องของการร้องเพลงมากๆวันนี้ชอบเสียงชอบเสียงจริงๆ ส่วนเรื่องชีวิตเนี่ยคุณ ร้องไห้เก่งไหม
คนขี้น้อยใจค่ะ
แต่เท่าที่ดูวันนี้เนี่ย
มันน้อยใจกับชีวิตนะคะ
คุณนีมีอะไรนิดหน่อยก็จะร้องไห้จะร้องไห้ไม่ต้องร้องหรอกครับ
ค่ะ
ผมว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้ มันทอนจิตใจเข้มแข็งไว้ไม่ต้องไปเสียใจหรอกแฟนก็หน้าตาดี นี่ยังไม่มีแฟนเลยยังไม่เห็นร้องไห้เลย
กระซิบตลอด
ชาตินี้เกิดมาถือว่าสวยกว่าอาภาพรก็แล้วกันเพราะคุณมีแฟน
อันเมื่อกี้นี่คือถีบใช่ไหมครับ
ผลัก
สะกิดสะกิด
ผลักเหรอฮะ
สะกิดนิดนึง
แต่จริงๆแล้วเรื่องชีวิตเนี่ยผมว่า น่ารักดีของคุณนีนะเพราะคือกับแฟนเนี่ยมันเอื้อซึ่งกันและกันเชื่อคนดีอย่างคุณนีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่ยงครับ เชิญพี่ไฮครับ
เห็นความรักของพี่แล้วชื่นใจจังเลยแต่ความรักเนี่ยเขาบอกว่า มันไม่ได้จะดูแล้วแบบ มันราบรื่นไปโดยตลอดนะพี่เนาะความรักกับความทุกข์มันเป็นสองเส้นขนานกันไหมเท่าที่หนูสังเกตดูแถวๆเนี้ยนะคะคนที่มีใกล้ๆตัวเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นสุกๆดิบๆใช่ไหมคุณ
เฮ้ยเขาสุขตลอดครับ
เหรอฮะ
ถามพี่ซีสุขบ้าล่ะ
อันนั้นน่ะดิบก็มีสุกก็มี
มาบ้านผมอีกแล้วเนี่ย
ขอแสดงความยินดีกับพี่ด้วยนะความรักน่ารักมากพูดถึงการร้องเพลงไม่กล้าไปแตะพี่เลยค่ะสุดติ่งมากพี่ขาเป็นคนที่ร้องเพลงได้แซ่บมากและใช้ภาษาอีสานสำเนียงแหบๆมันเป็น สำเนียงมันใช่อ่ะมันใช่อยากจะปรบมือให้เลยตอนร้องเพลงชื่นชมมากๆเลยค่ะ ขอให้พี่โชคดีนะคะพี่นีค่ะขอบคุณเจอกันใหม่นะจ๊ะ
ขอบคุณมากครับพี่ไฮครับ ครับพี่เอกครับ
ผมจะขอไปแตะที่เพลงอีกนิดหนึ่ง ผมบอกได้เลยว่า คุณคือนักร้องอาชีพอ่ะคือคุณร้องมาผมไม่รู้จะไปหาอะไรคำติมันมีลูกเพราะมีลูกแก้วมีแก้วเสียงมีความเป็นเสน่ห์หากเปรียบเทียบดาว นักร้องดังๆเป็นดาวอยู่บนฟ้าคุณ ดาวมยุรี หากเปรียบเทียบคุณดาวมยุรีค่ะ หากเปรียบเทียบนักร้องที่ดังเป็นดาวที่อยู่บนฟ้าคุณก็คือดาวแค่เป็นดาวอยู่บนดิน เพราะฉะนั้นไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย นี่เป็นสิ่งที่ผมเอกทึ่งมากแล้วแต่ในเรื่องของความรักผมก็ไม่เห็นด้วยกับคำพูด คือมันเป็นความรักที่คุณทุกคนสามารถพูดได้ว่า หากไม่มีใครอยู่สักคนหนึ่งเราจะอยู่ไม่ได้อันนี้ไม่จริง ชีวิตของคนเนี่ยต้องอยู่ให้ได้โดยที่ปราศจากทุกๆอย่างก็ต้องอยู่ให้ได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้ทุกข์มันหายคุณก็ต้องไม่คิดทุกเรื่อง แล้วคุณต้องยืนอยู่บนโลกใบนี้ด้วยเท้าสองเท้าของเรา และทำงานก้าวไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่เข้มแข็งของเราแต่สิ่งที่คุณมีอยู่หนึ่งอย่างที่จะสามารถแปลงเป็นทรัพย์สินได้ตลอดเวลาก็คือเสียงของคุณที่ โคตราเพราะ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ หลายคนเขาเคยบอกผมว่าเวลาคนเรามีรักก็ต้องมีทุกข์แต่ถ้าเรามีรักที่มีสติ คุณก็จะมีความสุขได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วผมขอเป็นกำลังใจให้หลังจากนี้ไปผมเชื่อว่ามีอุปสรรคอะไรเข้ามาพี่นีก็จะผ่านมันไปได้เพราะพี่มีความรักที่บริสุทธิ์เป็นกำลังใจให้กับพี่นีด้วยนะครับเอาละครับ และช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นช่วงข้อคิดคำคมครับถ้าคุณผู้ชมได้รับการอ่านออกอากาศนั้นจะได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับและผู้ที่เขียนเข้ามาในวันนี้ครับคือคุณวีริยาอับดุลเลาะห์นะครับจากจังหวัดนราธิวาสนะครับเขียนเข้ามาว่า แม้ลำบากต้องทนสักเพียงไหน แต่หัวใจที่เข้มแข็งไม่หน่ายหนี สู้ทนฝ่าชีวิต ด้วยความดี ด้วยชีวีที่ฝ่าฟันทั้งใจกาย ขอเพียงเราตั้งมั่นสู้ชีวิต ฟ้าลิขิตอย่างไรไม่หวั่นไหว สองมือเราขอตั้งใจทั้งแรงกาย และแรงใจที่ตั้งมั่น ด้วยความดีนะครับได้รับของรางวัลมูลค่า 5,000 บาทจากแลคตาซอยไปเลยนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับคืนนี้เราจะต้องมาตัดสินกันว่าใครจะเป็นขวัญใจของคุณผู้ชมทั้ง100ท่านในห้องส่งและรับเงินรางวัล 10,000 บาทไปช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ร่วมโหวตเพื่อเป็นกำลังใจให้คนสู้ชีวิตนำเงินไปใช้หนี้และรักษาคุณแม่ วันเพ็ญงามบุญรอด พิมพ์หมายเลข1แล้วส่ง SMS มาที่ 4777888 และส่งกำลังใจให้มณีศรียางนอก ผู้ต้องการเงินเพื่อส่งลูกเรียน และเป็นค่ารักษาสามีที่กำลังป่วย พิมพ์หมายเลข2แล้วส่ง SMS มาที่ 4777888